การศัลยกรรมนับเป็นการช่วยเหลือชีวิตคนเหมือนทำให้ภาพลักษณ์และก็คุณภาพชีวิตของคนไข้ดีขึ้น ก็จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำงานด้านนี้และพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ในวัยเด็กเนี่ยก็มีความรู้สึกอยากเป็นแพทย์ เพราะว่าจริงๆแล้วอากงเนี่ยเป็นหมอแผนจีนมาจากเมืองจีนแล้วก็รักษาผู้ป่วย คุณพ่อคุณแม่ก็เลยอยากให้มีลูกสักคนที่เป็นหมอ เราก็เลยรู้สึกว่าการช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ย ให้เขาพ้นทุกข์แล้วก็มีความสุขในการกลับไปมีอาชีพปกติทำงานเป็นปกติเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากช่วยคนไข้จริงๆนะครับ แล้วก็ เป็นเวลาที่คนในครอบครัวเนี่ยเจ็บป่วยเรารู้สึกว่าเราอยากดูแลพ่อแม่ด้วยตัวเองพี่น้องของเราเองให้หายจากความเจ็บป่วยเพราะเรารู้ว่าความเจ็บป่วยเนี่ยมันเป็นความทุกข์ทรมาน ก็เลยทำให้ผมเนี่ยมาเรียนเป็นหมอครับผม เราก็เลย ไปเรียนห้องฉุกเฉินเพราะเรารู้สึกว่าห้องฉุกเฉินเนี่ยเป็นแพทย์ฉุกเฉินเป็นแพทย์ที่ช่วยเหลือคนไข้ในยามวิกฤตแล้วก็เป็นหมอด่านหน้าที่สำคัญเพราะว่าคนที่มาในภาวะฉุกเฉินเนี่ยจะต้องการการวินิจฉัยที่เร่งด่วนเพราะถ้าเราวินิจฉัยผิดเนี่ยคนไข้ก็จะรักษาผิดทางจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยเป็นคนที่ต้องมีความรอบคอบเพราะว่าชีวิตของคนไข้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญการที่เราแบบวินิจฉัยถูกคนไข้ก็สามารถรอดชีวิตและกลับไปมีชีวิตเป็นคนปกตินะครับแล้วก็มีชีวิตดำเนินต่อไปได้ ก็จะมีหลายๆเคสเพราะเราเคยทำความงามก่อนแล้วก็เจอว่าคนไข้เนี่ยมีอุบัติเหตุที่หน้าที่บริเวณต่างๆของร่างกายรู้สึกว่าเขามีผลต่อภาพลักษณ์นะครับตอนหลังๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอยากที่จะทำเรื่องพวกนี้ให้กับคนไข้เช่นจมูกหักหรือว่ามีแผลเป็นบนใบหน้าอะไรเงี้ยนะครับเราก็ ไปศึกษาพวกนี้เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะกลับมารักษาผู้ป่วยการเย็บแผลให้สวยงามนะครับเราก็เลยทำเรื่องนี้มากขึ้นซึ่งถ้าเราเย็บแผลไม่ละเอียดเนี่ยก็จะทิ้งแผลเป็นไว้ตามร่างกายของคนไข้นะครับเราก็เลยศึกษาเรื่องการเย็บแผลการดูแลแผลเพื่อให้คนไข้เนี่ยมีรูปร่างหน้าตาหรือผิวพรรณที่กลับมาเป็นปกติแล้วก็มีแผลเป็นให้น้อยที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่ง ของงานส่วนหนึ่งของห้องฉุกเฉินนะครับ ผมเปิดคลินิกธีระธรคลินิกมาประมาณ10 ปีนะครับช่วงแรกเราก็เป็นคลินิกที่รักษาโรคทั่วไปด้วยแล้วก็รักษาความงามด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยคนไข้ที่เป็นเคสความงามมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเราก็ได้รักษาเกี่ยวกับความงามผิวพรรณนะครับแล้วก็เรื่องรูปร่างหน้าตาเราก็รู้สึกว่าการทำในเรื่องพวกนี้ทำให้ มีส่วนช่วยคนไข้คนไข้มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีมีความมั่นใจแล้วก็คนไข้ก็มีความสุขนะครับเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าการทำความงามเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นในคนในปัจจุบัน การศัลยกรรมนับเป็นการช่วยเหลือชีวิตคนเหมือนทำให้ภาพลักษณ์และก็คุณภาพชีวิตของคนไข้ดีขึ้นก็จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำงานด้านนี้และพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆครับ ก็จริงๆตั้งแต่เราทำจมูก open มาเนี่ยหรือว่าจริงๆตั้งแต่เสริมจมูกมาเนี่ย feedback ของคนไข้เราเนี่ยจะแปลกกว่าที่อื่น มาตลอดตรงที่บางทีคนไข้เนี่ยมาแล้วแบบอยากทำสวยแต่พอไปไปมามาคนไข้บอกว่าขอทำจมูกแบบโหงวเฮ้งเพราะว่าคนไข้เชื่อเรื่อง การงานความรักการเงินการดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวันนั้นคนไข้ที่เนี่ยเลือกจะทำจมูกแบบคนไม่รู้ว่าทำมาแต่ขอให้โหงวเฮ้งดี ตั้งแต่เราเข้ามาในธุรกิจนี้ก็คือทำเกี่ยวกับเป็นหมอด้านผ่าตัดความงามและดูแลผิวพรรณเนี่ยเราก็ตระหนักเสมอว่าตัวเราเนี่ยเป็นแพทย์ไม่ใช่พ่อค้านะครับฉะนั้น เวลาที่เราดูแลคนไข้เนี่ยเราจึงคำนึงถึงคนไข้และจรรยาบรรณของแพทย์เสมอเราจะมีการดูแลคนไข้ตามหลักสากลก็คือต้องดูแลผู้ป่วยจับต้องผู้ป่วยอธิบายข้อดีข้อเสียวิธีการทำแล้วก็ชี้ให้เห็นชัดว่าแต่ละวิธีมีข้อจำกัดข้อดียังไงนะครับค่าใช้จ่ายที่คนไข้จะต้องนำกลับไปคิดแล้วก็จะบอกเสมอกับคนไข้ว่าศัลยกรรมไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนแต่การไปคิดต่างหากว่าเราควรจะทำแบบไหนยังไงเพื่อให้เราไม่เดือดร้อนและได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเป็นสิ่งสำคัญอันนี้เป็นสิ่งที่ผมยึดมั่นและทำมาตลอด ธุรกิจจะต้องมีกำไรแต่ที่ธีระธรฌ์คลินิกเนี่ยเราคำนึงถึงรายได้ที่พอประมาณเราอยู่ได้แล้วก็ที่เราให้ความสำคัญมากคือความปลอดภัยและจรรยาบรรณในการเป็นแพทย์แล้วก็สิ่งที่เราให้คำแนะนำในการดูแลผู้ป่วยเป็นสิ่งที่เราคำนึงถึงเสมอฉะนั้นเราจึงประกอบธุรกิจที่ดำเนินอยู่บนความซื่อสัตย์นะครับกำไรไม่ใช่สิ่งสุดท้ายที่เราคิดถึงแต่ว่าเราคำนึงถึงความสุขแล้วก็สิ่งที่คนไข้ได้กลับไปในเรื่องของคุณภาพชีวิตเป็นเรื่องสำคัญ